อยู่ไหมเนี่ย
นึกว่าใครคุณห้าพันบาทนี่เอง
ไปช้อปปิ้งมาเหรอ ชีวิตดีจังเลยนะคุณเปรียว
ดีตรงที่ไม่ต้องเจอเธอนั่นแหละ
ใจตรงกันเลย
แล้วมาทำไมเหรอ
อย่าเข้าใจผิดว่าฉันคิดถึงเธอนะ
เร็ว
ฮะ
เร็วเร็วเร็ว
อะไรอ่ะ
เงียบเงียบก่อน
โทษนะครับ ผมมาจากห้องข้างครับ พอดีมีพัสดุมาส่งครับ คุณ รัชนูใช่ไหมครับ
เขาบอกว่ามีพัสดุมาส่ง
เงียบก่อน
ขอโทษนะครับ ผมไม่ใช่คนร้ายไม่ใช่โจรนะครับ ผมมานี่ก็เอาของให้คุณเนี่ย เอ่อ คุณคุณรัชนูใช่ไหมครับ
ค่ะ รัชนูค่ะ
มีพัสดุมาส่งครับยามเขามาใส่ตู้ห้องผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เออฉันได้ยินมาว่า คนในนี้เขาพูดกันว่าฉันเป็นมนุษย์ป้าว้าเหว
ผมอ๋อ ไม่คนคน
คือฉันดูเหมือนมนุษย์ป้าว้าเหวเหรอคะ
ไม่เลยครับไม่เหมือนเลยสักนิด
งั้นรบกวนช่วยฝากบอกทุกคนด้วยนะคะว่า
ครับ
ผู้หญิงที่อยู่ห้องนี้เนี่ยเขาเป็นสาวสวยโสด แล้วก็แซ่บมากค่ะ นี่ เขาดูดีมากเลยนะสุภาพมากด้วย
หนังสือที่เขาเขียน
อืม ดูดีเชียว
ถ้าผู้ชายคนนี้เป็นพ่อของลูกเธอ เธอว่าไง ฉันท้อง
เดี๋ยวก่อนนะไหน ไหนเธอบอกว่าประจำเดือนเธอหมดไปแล้วไง
ใช่ หมอบอกว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้าย แถมฉันยังมีโอกาสที่จะ
เดี๋ยวก่อนนะพอแล้ว ฉัน ฉันไม่อยากฟังแล้ว คือ เธอก็รู้ว่าฉันไม่ชอบรู้เรื่องส่วนตัวของคนอื่น คือถึงรู้ไปก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงอยู่ดีอะ ใช่ปะ ฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่า พรุ่งนี้ไปทำงานด้วยนะคุณเปรียว วันนี้ให้เป็นวันลาวันสุดท้ายแล้ว